ปองปองปองตะลุมตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุมตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยล่องนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน
อ่าพี่ก้องหยดน้ำในพลาสติกเลยค่ะ ดูซิว่าพลาสติกกันน้ำได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำเป็นยังไง น้ำไหลผ่านไหมคะ แสดงว่าพลาสติกเป็นยังไง กันน้ำได้ โอเค อ่าพลาสติกวางค่ะ หยดน้ำลงไปบนพลาสติกนะคะ อ่าแล้วเราดูกันซิว่าน้ำซึมผ่านได้ไหม น้ำซึมผ่านได้ไหมคะ ได้ไหมลูกโปรแกรม ได้ไหมครับพี่โปรแกรม พลาสติกน้ำซึมผ่านได้ไหมลูก อ่าดูซิดูดีๆ น้ำซึมผ่านได้ไหมคะ น้ำซึมผ่านได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าพลาสติกเป็นยังไง กันน้ำได้เก่งมากค่ะ ผ้าเปียกไหมกระต่าย เปียกไหนยกผ้าขึ้นซิข้างล่างเปียกไหม แสดงว่าผ้ากันน้ำได้ไหมคะ กันได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ไม่ได้ อ่ะหยดใส่กระดาษทิชชู่เลยค่ะ เปียกไหม ทิชชู่กันน้ำได้ไหม น้ำลงบนใบบอนได้ค่ะ เป็นยังไง ซึมไหม ซึมไหม น้ำซึมไหม น้ำซึมไหมลูก อ๋อ ใบบอนน้ำซึมไหมคะ ใบบอนน้ำซึมไหมลูก ซึมไหมลูก มันนอนเลยอ่ะสรุปแล้วใบบอนกันน้ำได้ไหม กันได้ไหมคะ กันได้ อ่า พี่คิวลองดูกระดาษกันน้ำได้ไหม ได้ไหม น้ำไปไงน้ำไปไง ค่อยๆใจเย็นๆกระดาษต้องใช้เวลา เป็นยังไง น้ำเป็นยังไงลูกดูสิ
เปียกเปียกเปียก
เปียกไหม เออ ปรากฏว่ากระดาษทำไมคะ ใช้ได้แต่ เดี๋ยวเราทิ้งกระดาษไว้สักพักหนึ่งแล้วกลับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวเราอย่าไปจับกระดาษนะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะของกลุ่มพี่คิวนะคะ เออขึ้น กระดาษเปียกน้ำซึมไหมคะ ซึมไหมลูก ซึมได้ไหมคะ เปียกไหมที่พื้นเปียกไหมเปียกแสดงว่าครั้งแรกเนี่ยกระดาษกันน้ำแต่ว่าถ้าทิ้งไปสักพักหนึ่งมันก็ข้างล่างกระดาษสิคะ จับใต้ก้นกระดาษเปียกไหม เปียกแสดงว่าครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ซึมแต่พอทิ้งไปนานๆมันจะซึมเพราะฉะนั้นกระดาษกันน้ำได้ไหม กันน้ำได้ไหม ไม่ได้
เขาโบกมือบาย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 ให้กัน ปองปองปองตะลุกตุกปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลอยอยู่บนฟ้า ตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอด